สวัสดีสมาชิก Top Network และผู้สนใจธุรกิจ PopMax ทุกทุกท่านนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโออธิบายขั้นตอนในการเบิกถอนนะฮะรายได้นะครับที่อยู่ในส่วนของ PUSD Pool นะครับที่เป็นรายได้จากการที่เราซื้อ เอ็น เอฟ ที กับ PopMax นะครับซึ่งเป็นระบบนิเวศหนึ่งของ Pop Social นะครับทำให้ มูลค่าของ PPT นะครับมีความสภาพคล่องมากขึ้น แล้วก็มูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งเหรียญ PPT อยู่บนกระดานเทรดนะครับ ห้า กระดานเทรดหลักๆนะไม่ว่าจะเป็น Bybit นะ Bitget MEXC นะครับ Gate ไอ โอ แล้วก็ BitOnX ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็ สามารถที่จะซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ทันทีนะครับโดยที่ไม่ต้องรอคอยเพราะว่าระบบของ PopMax เป็น เว็บ ทรี นะครับอ่ะเราเข้ามาในบัญชีของ PopMax นะครับที่ทุกท่าน register ไว้แล้วนะครับก่อนอื่นให้เห็นก่อนนะครับว่าในกระเป๋า Token Pocket นะฮะของรหัสนี้นะครับมีเงินอยู่ก็คือมีเหรียญ PPT อยู่ประมาณ หนึ่งพันสามสิบเก้า ซึ่งเป็นเงินอยู่ประมาณ สองร้อยหกสิบสี่ เหรียญนะครับเข้าไปที่บัญชีนะครับ DApp ของ PopMax นะครับ เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูรายได้ณเวลานี้นะครับ ซึ่งเป็นการทำงานมาประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ จากการ เปิดระบบนะครับของ ตัว PopMax ประเทศไทยนะครับ รายได้ที่ได้นะครับ เกิดจากการ stake เงินนะครับ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ แล้วก็เป็นรายได้ทางซ้ายมือเนี่ยนะครับ เราขอรับแค่นะครับ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับ ซึ่งเราเลือกเป็นแค่ เก้าสิบ วันเท่านั้นนะครับ แล้วก็นะครับทางขวาเนี่ยเป็นรายได้นะครับ หกร้อย กว่าเนี่ยคือรายได้จากค่าการตลาดนะครับ ที่เกิดขึ้นจากการที่เราวางสายงาน ร้อยเรียงเพื่อช่วยทีมงานในประเทศไทยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เวลาเรามีเงินตัวเลขนะครับ เจ็ดห้าหก นะครับ เรากดรับนะครับ กดตรงตรงช่องที่เราจะ transfer ไปที่ pool transfer ออกจาก pool นะเพื่อไปอยู่ที่บัญชีส่วนตัวคือกระเป๋า Asset ตัวนี้นะครับ ให้เห็นก่อนนะตอนนี้ในกระเป๋า Asset มี เก้าร้อย กว่าเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ PUSD อยู่นะครับ ซึ่งผมจะโอนเติมเข้าไป แต่จะแยกเฉพาะส่วนนะครับที่เป็น PUSD ที่แลกมาเท่านั้นนะครับ โอเค ก็จะกดแลกนะครับ กดยืนยันนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ นะครับเมื่อสักครู่นี้ครับเราเห็น เจ็ดร้อยห้าสิบหก แต่ผมทำการสาธิตในการทำคลิปสอนถอนไปบ้างแล้ว ตอนนี้จะเหลืออยู่ประมาณ สามร้อยแปดสิบสี่นะครับจุดสามหก ที่ยังไม่ได้ถอนนะครับ ก็จะทำการถอนเลยครับ จะมีค่าธรรมเนียมนะครับในการ burn หรือในการเอาไปทำการ ธุรกรรมต่างๆนะครับ ตามเงื่อนไขการเบิกถอน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามร้อยแปดสิบสี่ ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามสิบแปดจุดสี่ นั่นเอง แล้วก็ทำการนะครับ transfer ไปเลยนะครับ พอ transfer เสร็จไปเรียบร้อยแล้วฮะ ไปเรียบร้อยแล้วฮะ นี่ฮะ มาที่กระเป๋านี้เรียบร้อยแล้วครับ มาที่กระเป๋านี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะมาสักครู่นะครับ สามร้อยแปดสิบสี่ ลบกว่าๆเนาะ เราจะรู้ว่ามันเงินเข้าเท่าไหร่เห็นไหมฮะ นี่ฮะ มา สามสี่ห้า เห็นไหมฮะ มา สามสี่ห้า นะครับ ค่าธรรมเนียมไป สามสิบแปด เพราะนั้นผมจะเอาแค่ สามสี่ห้า นะครับ ในการแลกเปลี่ยนเนาะ เพื่อจะให้เห็นว่าไม่รวมกับเงินเก่านะครับ เงินเก่าที่มีอยู่ใน wallet นี้นะครับ ทำการ swap ครับ ทำการ swap ผมจะ swap นะครับ ไปเหรียญเป็น PPT นะครับ ถ้าผมกด max เนี่ยมันไปหมดเลย แต่ผมจะเอาเฉพาะที่เราแลกเมื่อสักครู่นี้มาเท่านั้นนะครับ อ่ะ สามสี่ห้า นะครับ สามสี่ห้า นะครับ จะได้มา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด PPT นะครับ ผมทำการ swap เลยนะฮะ Swap เลยนี่ฮะหนึ่ง หนึ่งสามห้าหนึ่งนะฮะไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาอยู่ช่องบนเห็นไหมฮะหนึ่งสามห้าหนึ่งหลังจากนั้นครับผมจะทำการ withdraw การ withdraw ตรงนี้นะครับจะเป็นการส่ง PPT เนี่ยนะครับไปยังกระเป๋าด้านหน้าก็คือในกระเป๋า Token Pocket นะฮะที่อยู่ตรงนั้นที่ผมมีอยู่แล้ว หนึ่งพันสามสิบเก้า นะฮะอ่ะไปเลยฮะกดไปเลยเพราะขั้นต่ำในการโอนตรงนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อย PPT นะครับเลขกระเป๋าถูกต้องนะครับกด withdraw ไปเลยนะครับนี่ฮะจะเรียกใช้ Smart Contract ซึ่งใช้ค่าแก๊สประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า หรือประมาณ หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์นะครับ ไปนะครับ โอเคผมกดไปแล้วนะครับนี่ไปแล้วมันมีข้อความมาแล้วเห็นไหมไปนะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวไม่หายไปนะฮะผมจะไปรอข้างนอกนะฮะไปรอที่กระเป๋าเลยฮะหนึ่งพันสามสิบเก้านะครับ สักครู่นะฮะเดี๋ยวผมขอพอสวิดีโอนิดนึงนะครับมาตอนไหนตอนนี้เวลาบ่ายโมงสามสิบเอ็ดนะครับ นะครับมาภายในเนี่ยฮะเวลานาทีนะมาแล้วครับอ่าเป็นสองสามเก้านะครับตรงนี้เท่ากับมูลค่าอยู่หกร้อยสิบเหรียญเห็นไหมฮะข้างล่างนะครับหกร้อยสิบดอลลาร์นะครับประมาณนี้ด้านบนรวมแล้วก็เป็นหกร้อยสิบเอ็ดดอลลาร์นะครับผมจะทำการโอนเพื่อไปเทรดบนกระดานเทรดนะครับ MEXC นะครับอ่า MEXC นะครับผมเข้าที่ MEXC นะครับ นะครับเข้ามาใน MEXC ครับทรัพย์สินผมมีอยู่นะครับเป็นอย่างอื่นด้วยนะครับอ่ะรวมแล้วประมาณนี้เนาะอ่ะเป็นประมาณนี้ผมมี PPT อยู่หนึ่งร้อยสามสิบสองเท่านั้นนะฮะผมจะทำการโอนผมก็คลิกเข้าไปแล้วทำการฝากนะครับกดคำว่าฝาก นะครับก็จะเอาเลขนะครับกระเป๋า บี เอส ซี นะครับมานะครับเพื่อนำมาวางในการโอนนะครับผมคัดลอกเรียบร้อยแล้วนะผมก็กลับมาที่บัญชีนะครับ Token Pocket แล้วก็ไปที่ทำการ transfer นะครับจะ transfer ทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยนะครับมายังนะครับกระเป๋านะครับ MEXC เพื่อทำการเทรดนะครับผม convert อ่า confirm ไปนะฮะปึ้งนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะรอไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอนิดหนึ่งว่ามาตอนไหนนะครับตอนนี้คือสอง สาม สอง สาม เก้า หนึ่งนะฮะกำลังไปนะครับผมมารอที่ MEXC นะฮะ ดู MEXC นะครับตอนนี้ยังไม่มีนะครับยังมีแค่หนึ่งร้อยสามสิบสองอยู่นะครับเดี๋ยวผมขอ pause วิดีโอนิดนึง ประมาณนะไม่ถึงหนึ่งนาทีนะฮะการฝากสำเร็จเข้ามาแล้วนะฮะฝากเข้ามาแล้วนะฮะก็คือมันที่นี่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะ มาภายในนาทีด้วยซ้ำนะครับนะฮะไม่เกินหนึ่งนาทีเห็นไหมตอนนี้เท่ากับเรามีมูลค่าถึงเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเพราะว่าผมมีอยู่แล้วนะเดิมอยู่แล้วนะครับเป็น PPT อยู่แล้วหนึ่งร้อยสามสิบสองเลยเติมเข้ามาอีกสองสามเก้าหนึ่งนะมาตรงนี้นะผมจะทำการเทรดเลยฮะไปที่ตลาดเทรดซื้อขายครับ PPT ครับซึ่งตอนนี้ราคาเป็น ศูนย์จุดสองห้า แล้วนะครับนะฮะก็ทำการขายเลยผมจะทำการขายนะครับเอาว่านะครับเพื่อสาธิตทุกท่านได้ดูนะครับผมจะขายหมดเลยแล้วกันนะขายหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยนะครับได้เงินเท่าไหร่นะครับปึ๊บกดขายเลยครับ นะฮะส่งเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ฮะมาเป็นเงินนะครับหกร้อยนะครับสามสิบนะครับเอ็ดเห็นไหมฮะก็คืออาจจะเสียออกไปนะครับจากเจ็ดเจ็ดเจ็ดเป็นเจ็ดเจ็ดสามก็เท่ากับเหมือนเราเสียค่าธรรมเนียมไปประมาณสักสี่เหรียญนะครับในการแลกเปลี่ยนตรงนั้นนะไม่เป็นไรครับทำการโอนกลับมาครับเป็นตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเป็น ยู เอส ดี ที ผมก็สามารถโอนไปยังนะฮะกระเป๋านะครับ Bitkub Bitazza นะครับ Orbit ได้แล้วนะครับเป็นอันเรียบร้อยนะครับถอนผ่าน chain นะฮะเหล่านี้นะฮะอ่าได้เลยนะครับเนี่ยฮะเลือก chain ถอนไปได้เลยนะครับเป็น ที อาร์ เอ็กซ์ หรือเป็น บี เอส ซี Scan นะครับได้หมดเลยหรือ Ethereum นะครับได้นะครับก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับพอเป็นเงินนะครับ ยู เอส ดี ที เรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาถอนแป๊บเดียวเองนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็ประมาณนี้ครับทุกท่านนะฮะคลิปนี้ก็จบแล้วในการแลกเปลี่ยนนะครับค่อนข้างง่ายนะครับภายในไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำนะครับในการที่แลกเปลี่ยนนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นะครับ PopMax Thailand นะครับอันนี้คือคลิปในการถอนนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ